สวัสดีครับ นี่จะมาสอนใช้ตัว Ledger Nano S นะครับ ตัว S ก่อนอื่นก็ต้องเสียบเข้ากับคอมก่อนนะครับ เสียบเข้าคอมเสร็จก็ใส่รหัสนะครับผม อ่า ตอนนี้ใส่รหัสแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า แล้วก็เปิดแอปมานะฮะ เปิดเว็บไซต์มา อ่า เป็นเว็บที่เราเล่นเกม วี เอส Undead ก็ได้นะครับ แพน วี เอส Undead แล้วก็ล็อกอินนะครับ อ่า ใส่ MetaMask คลิกไป โอเค แล้วก็มาเซ็นชื่อนะครับ เพื่อที่จะเข้า ปึ๊บ อ่า เข้ามาแล้วนะครับ แล้วมาดู อ่า ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันเด้ง เราก็ต้องไปเปิดมันก่อนนะครับ ไปเปิดที่ตรงนี้ ถ้าเราไม่เปิดมันนะฮะ มันจะมีตัวเด้งขึ้นมาถามตลอดเวลา เด้งดึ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 งจนเราน่ารำคาญเลยฮะ แล้วมันก็ไม่ไปไหนต่อ แต่เราต้องมาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ Use Danger Light นะครับ ตอนแรกมันเป็นปกติจะเป็น off นะฮะ เราติ๊กเป็น on พอติ๊กเป็น on เสร็จเราเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ แล้วเราก็กด Open ปุ๊บ อ่า มันจะเด้งออโต้มานะ สำหรับถ้าเราเสียบแล้ว อ่า นี่มันให้เรากดสองครั้งนะครับ ที่ตัว อ่า เราก็ตกลงไป อ่า อ่า แล้วคอมมันก็จะโหลดหมุนติ้วติ้วติ้วเข้ามาก็คือออก ตอนนี้ connect แล้วนะฮะ เป็นสะพานแล้วนะครับ ของ Ethereum นะครับ โอเค อ่า นี่ก็จะเข้ามาในนี้แล้วนะครับ และแค่นี้ยังไม่พอนะครับ ตามจริงบางคนทำแค่นี้ก็คือหมดแล้วไม่รู้ทำอะไรต่อแล้ว แต่ตามจริงแค่นี้ยังไม่พอนะฮะ ถ้าทำแค่เนี้ยยังใช้เหรียญของ PVU ไม่ได้ แต่จะใช้เหรียญของ Binance ได้ Bitcoin ได้นะครับ แต่จะใช้ PVU ไม่ได้ ถ้าจะใช้ PVU ได้ต้องมาตั้งที่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือเข้าแอปของ Ethereum แล้วนะครับ อ่า อ่า ออกขอออกก่อนนะฮะ อ่า ออกไป อ่า ฮะ ปึ๊บ อ่า ก็เข้า Ethereum นะครับ เข้า Ethereum ไว้ อ่า กดสองที่ข้างบน อ่า เข้ามา แล้วเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วกดข้างบนปุ๊บ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตอนแรกมันปิดปิดไว้นะฮะ โอเค อ่า ตอนแรกเป็น not นะครับ เปิดเป็น arrow นะครับ ปุ๊บ อ่า เปิดแค่นี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ปกติเหมือนเดิม เปิด arrow ไว้ แล้วก็ back กลับ อ่า แค่นี้นะฮะ ก็เท่ากับว่าใช้เหรียญของ PVU ได้แล้วนะฮะ จะเทรด จะ swap จะโอน จะอะไรได้ปกติแล้วนะครับผม อันนี้ก็สบายแล้ว